Gen C Reporters วันนี้พาไปดูการปลูกพืชผักปลอดสารเคมีที่ทำจากน้ำส้มควันไม้ของเกษตรกรชุมชนนาป๋องอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ ที่ใช้เวลาคิดค้นทำสูตรน้ำส้มควันไม้ปลอดสารเคมี กลายมาเป็นสินค้าที่สร้างมูลค่า กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับอาชีพให้อาชีพเกษตรกรในชุมชน ติดตามจากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
คุณวิ มณีรัตน์ เกษตรกรดั้งเดิมในพื้นที่ชุมชนนาป๋อง ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ที่มีความคิดไม่อยากใช้สารเคมีกับผักผลไม้ของตน จึงได้ริเริ่มคิดสูตรน้ำส้มควันไม้เป็นสูตรเฉพาะ โดยการเผาไม้ที่ผสมกับสมุนไพรต่างๆ อาทิ ข่า ตะไคร้ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
การทำน้ำส้มควันไม้ ไว้ใช้ ไล่มดไล่แมลงปลูกผัก ใช้ฉีดผักใช้ กันเชื้อรา นะน้ำส้มควันไม้ของลุงในต่างกับของคนอื่นนะ ของของลุงเสริมสมุนไพร สมุนไพรนี่ไม่อันตราย ที่ลุงทำนี่ชิมดูทุกทุกเตาเลย ไม่อันตราย
จากน้ำส้มควันไม้เล็กๆ กลายเป็นอาชีพเสริมที่สามารถหารายได้ให้กับครอบครัว โดยบรรจุขายเป็นขวดในราคาส่งขวดละ สี่สิบ บาท จนได้รับหนังสือรับรอง และได้จัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้
ตอนนี้เกษตรกร ส่วนหนึ่งมัน ใช้อินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ในการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ บำรุง ป้องกันกันแบบโดยใช้สารน้ำพวกน้ำส้มฟันไม้ ในการกำจัดศัตรูพืช
น้ำส้มควันไม้เป็นของเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรดต่ำ เกิดจากการเผาถ่านในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่าน เมื่อทำให้เย็นลงแล้วกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ ทิ้งไว้ในภาชนะพลาสติกประมาณ สาม เดือน เพื่อให้น้ำส้มควันไม้ที่ได้ตกตะกอนและแยกตัวเป็นชั้น
เมื่อก่อนเราใช้สารเคมีนะคะก็ใช้ใช้สารเคมีฉีดอยู่คราวนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นว่าสารเคมีเนี่ยนอกจากแพงมีราคาแพงแล้วนะคะแต่ผลที่จะตามมาเนี่ยคือมันจะมีผลต่อสุขภาพน้ำส้มควันไม้เนี่ย ราคาถูกนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเป็นผลผลิตที่เราผลิตได้ในในชุมชนประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ก็คือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคือนานๆเราฉีดครั้งหนึ่งมันก็โอเคนะคะมันสามารถไล่แมลงได้เต็มที่
น้ำส้มควันไม้ใช้ป้องกันแมลงและโรคพืชได้หลายชนิด มีกลิ่นของควันไม้ที่แมลงไม่ชอบ ผลที่ตามมานั้น นอกจากผู้บริโภคจะปลอดภัยแล้ว เกษตรกรก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย